สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้อง ที่ติดตามในช่องมิกจิวชาแนลเนาะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 22 พฤษภา 2565 เช้านี้ตื่นขึ้นมาบรรยากาศอึมครึมแบบนี้มาจะ1อาทิตย์แล้วเพื่อนๆจ๋า มันเป็นบรรยากาศที่แบบ สดชื่นเนี่ย แล้ววันนี้พี่อ้อยก็จะมาทำกระถาง <laughs> อ่างตัวนี้เนาะ เมื่อก่อนหลานอยู่ เอาอะไรมาเลี้ยงมันก็ขนอะไรมาใส่ ทีนี้พี่อ้อยล้างละ พี่อ้อยจะเอาอะไรมาใส่ กับบรรยากาศหน้าบ้านเนาะเพื่อนๆ มาสู่บรรยากาศโอโซนที่สดชื่น นี่คือแถวบ้านพี่อ้อยเนาะ หลายๆคนก็อาจจะ เห็นในคลิปในไลฟ์สดบ้างแล้ว นี่ก็คือหน้าบ้านตรงนี้เป็นพื้นที่ เขาเทถนนไม่ได้มาตรฐานนะ ไม่เท่า ตรงไหนมันต่ำ น้ำมันก็จะขังอยู่อย่างนี้เพื่อนๆ เพราะมันไม่มีที่ไหลไปได้เลย ตรงไหนต่ำมันก็จะไปขังเห็นไหม ฝั่งนี้ไหลลงวิ่งนาได้ มันก็จะ ไม่เป็นไร นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านเนาะ เขายังไม่ดับฟืนดับไฟ บรรยากาศยังครึ้ม สดชื่น ดีกว่าในเมืองหลายสิบเท่า ต้นอันเนี้ยพี่อ้อยปลูกไว้ <laughs> บังอะไรนะ บังฝุ่น บังฝุ่น บังแดด เพราะว่าข้างหลังมันก็จะเป็น เมื่อก่อนขายตามสั่ง ตอนที่เศรษฐกิจดีๆก็ขายตามสั่งขายอาหารประเภท อาหารอีสานเนาะ อาหารไทยอีสานแหละพี่น้องตามสั่ง แล้วก็ ราบก้อยซอยแส ก็จะมีโต๊ะ ตอนนี้พักการขายเนาะ เพราะกำลังซื้อของ ชุมชน มันไม่ดีหากินตามธรรมชาติ เราก็เลย ไม่ได้ขาย วันนี้เมื่อวานเข้าไปดูคลิป เล่าข่าวเนาะ ดูคลิปของยายจำลอง ยายจำลอง แกพูดออกมาเราก็ฟังรู้นะว่าเป็นใครแต่เราไม่เอ่ยชื่อเขา แต่ยายจำลองบอกว่า ให้ฉายานามว่าอิกปลอม อิกปลอม เดี๋ยวพี่น้องพี่นะบ้านเนี่ย มันมีนกเนาะพี่น้อง มันก็คาบเม็ดอันเนี้ยเม็ดต้นโพมันมาเกิดเอง แล้วเขาบอกว่ามันไม่ดีถ้าเกิดในบ้าน เราไม่ได้ตั้งใจปลูกกับเพื่อนๆมันมาเองอะนะ ตัด ออกมันก็ยังเกิดอยู่นั่นแหละ อันนี้รกไปด้วยใบกะเพรารกของกินไม่เป็นไร พี่อ้อยว่าจะย้ายต้นเนี้ย ไปปลูกแถวหน้าบ้านเห็นไหม ปลูกไอ้กันตรงนู้นน่ะ เนี่ยพี่อ้อยออกมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ไป เนี่ย อยู่ในกระถางเนี่ย เดี๋ยวจะเอาออกไปปลูก เพื่อให้มันขยายและเป็นร่ม เหมือนตัวนี้ อันนี้ต้นอะไรฟักเหรอ แฟนมันไม่ให้เอาออก ฟักแฟงแตงโม จะได้กินลูกไหม เรามาคอยดูกัน ป้ายที่ทำการกองทุนหมู่บ้านหนองขนางนะ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ก็ทำนากัน จะหมดแล้วหมด ทำนาที่นี่ลงทุนเยอะ โอ้ จ้างขน้อยก็บ่ทำนะ ดึงน้ำออก ดึงน้ำเข้า แล้วทำนาไม่อารุ่มอร่วยกัน ใครอยู่ต้นน้ำ ต้น ก็เรียกว่าต้น หัวไร่ ปลายนา ปิดไม่ให้น้ำลงคลอง โอ้ ทำนาไม่เอากันน่ะ ก็เรียกว่าทำนาไม่อารุ่มอร่วย ไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ใครมีเงินก็ปิดกั้น ตอนนี้มีอีก 2-3 เดือนเจอกัน ในแถวนี้ก็เต็มไปด้วย <coughs> ข้าวเหลืองอร่าม แล้วก็พักการทำ เพราะเดี๋ยวน้ำมา ถนนหนทางข้างทางก็ไม่เอี่ยม เดี๋ยวอีกหน่อย เราก็กำลังเก็บเงิน หาเงินที่จะย้ายบ้านเนาะ ย้ายบ้านออกไปอยู่ที่ของเรา เพราะตรงนี้ที่เราสร้างมันไม่ใช่ที่ของเราเนาะ เป็นที่น้องสามี เขาไม่แบ่งขายให้เรา เราก็ <coughs> คำว่าอยู่ด้วยกันอาศัยอยู่ด้วยกันไป ก็ถ้าคนเราเนาะ ตอนที่มันคุยกันได้ คุยกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็อยู่ด้วยกันได้พี่น้อง แต่อนาคตข้างหน้าใครจะไปรู้ล่ะ เพราะพี่อ้อยเจอประสบการณ์นี้มากับตัวเอง และพี่น้องแบ่งแข่งแย่งที่ดินทรัพย์สิน <coughs> เป็นที่ดินแบ่งกันไม่ลงตัว ถ้าจะให้เคลียร์หรือไม่ต้องมีปัญหาในวันข้างหน้าเนาะ มันก็ต้องแบ่งแยก แบ่งขาย เป็นสัดส่วนของใครของมัน เพื่อไม่ให้ทะเลาะกัน เราไม่รู้หรอกว่าใครจะไปก่อนไปหลังเนาะ คือประสบการณ์ชีวิตของพี่อ้อยมันสอนพี่อ้อยมาแล้วพี่อ้อยถึงรู้ว่า มันแบ่งกันดีกว่า แต่ทีนี้เขาไม่แบ่งถามเขาก็เฉย พอเราเฉยเราก็ต้องเป็นฝ่ายไปเนาะเพื่อนๆ เราต้องเป็นฝ่ายโยกย้าย เพราะเรามาสร้างในที่ที่ของเขา แต่การสร้างเราก็สร้างถาวคิดว่าจะได้ เขาคิดว่าเขาจะแบ่งให้ แต่พี่อ้อยไม่ยึดติดกับของนอกกายเพื่อนๆ สร้างได้ก็รื้อได้เนาะ แฟนพี่อ้อยมันทำใหญ่เกิน อย่างบ้านไม้หลังนู้นน่ะ ข้างหลังอะ ทำแล้วก็ไม่ได้อยู่ แล้วก็มาอยู่ออกันอยู่ร้านเนี่ย ตึกร้านเนี่ย ก็มี3ห้องนอน2ห้องน้ำ คนเราไม่ตายมันก็ต้องหาใหม่ได้เนาะ หรือไปทำในที่ที่ของเรา แล้วก็ทำพออยู่ได้ก็ปุ๊กลุกก็พอพี่น้อง เอาอะไรกับชีวิตมากมาย คนเราอย่างมากก็แค่มีลมหายใจไปวันๆ โอ้ย ยุงก็เยอะ เอาละคลิปนี้พี่อ้อยก็มานำเสนอเช้านี้ เช้าสดใสเนาะ ก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ